สวัสดีครับพบกับช่องสารพัดสารพันกันอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้เป็นเรื่องที่สืบเนื่องจากละครพรหมลิขิตครับหลังจากที่มีการเผยแพร่ออกอากาศได้ไม่นานได้รับความนิยมถึงขนาดที่ประเทศข้างบ้านของเราอย่างกัมพูชาต้องแต่งตัวเลียนแบบเครื่องแต่งกายในละครใส่หมวกลอมพอกและก็ชุดครุยพร้อมเครื่องประดับต่างๆแล้วก็มาโพสต์โชว์ในโลกโซเชียลพร้อมกับบอกด้วยว่านี่เป็นการแต่งกายของชาวเขมรในสมัยโบราณก็ได้รับความชื่นชมยินดีกับชาวเขมรด้วยกันต่างก็ภาคภูมิใจว่าชาวเขมรมีการแต่งกายที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมของเขมรมาตั้งนานแล้วก็เป็นธรรมดาครับเมื่อเผยแพร่ในโลกโซเชียลในโลกออนไลน์พี่น้องชาวไทยของเราเห็นเข้าตามเพจต่างๆหลายเพจก็ช่วยกันเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องพร้อมด้วยหลักฐานมีที่มาที่ไปชัดเจนเพื่อไม่ให้เป็นการเข้าใจผิดและเป็นการหลงวัฒนธรรมของตนเองเพราะลอมพอกเป็นเครื่องทรงของพระเจ้าแผ่นดินและก็ขุนนางในสมัยโบราณของไทยมีเอกสารหลักฐานที่เป็นภาพวาดปรากฏชัดเจนมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาสมัยสมเด็จพระนารายณ์ได้มีการส่งราชทูตไทยพญาโกษาปานไปเยือนประเทศฝรั่งเศสมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2229 และในปีถัดมาพ.ศ. 2230 ราชทูตฝรั่งเศสก็ได้มาเจริญสัมพันธไมตรีกับราชอาณาจักรไทยมีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์เอกสารภาพวาดต่างๆแสดงให้เห็นถึงการแต่งกายของสมเด็จพระนารายณ์และขุนนางในสมัยนั้นว่ามีการแต่งกายแบบไหนมีการสวมใส่ลอมพอกของกษัตริย์และขุนนางในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ลอมพอกที่สวมใส่ก็จะมีลักษณะแตกต่างกันตามยศถาบรรดาศักดิ์ได้ถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์อย่างชัดเจนแม้แต่ที่หอสมุดแห่งชาติของฝรั่งเศสก็ยังมีเอกสารทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้เก็บเอาไว้ให้ได้ศึกษาค้นคว้าเช่นกันเพราะลอมพอกของไทยเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากเครื่องแต่งกายของชาวเปอร์เซียจากหมวกของชาวเปอร์เซียซึ่งได้มาติดต่อค้าขายตั้งแต่สมัยโบราณและเราก็พัฒนาปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นเครื่องแต่งกายของพระเจ้าแผ่นดินและขุนนางในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรื่อยมาลอมพอกก็กลายเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างทางด้านศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายของไทยเราภายหลังก็มีการพัฒนาลอมพอกไปเป็นมงกุฎและชฎาที่บรรพบุรุษของเราสามารถส่งต่อและถ่ายทอดกันรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงปัจจุบันและก็มีการบันทึกไว้เป็นประวัติศาสตร์อย่างชัดเจนมีพระราชพิธีที่สำคัญและพระราชพิธีต่างๆเช่นพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญในวันพืชมงคลและอีกหลายพิธีที่มีการสวมใส่ลอมพอกเป็นเครื่องแต่งกายที่ใช้ประกอบพระราชพิธีที่คนไทยเราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีและสำหรับการสวมใส่ลอมพอกในหนังในละครจักรวงศ์คนไทยก็คุ้นเคยกันอีกเช่นกันละครย้อนยุคและเรื่องราวที่เกี่ยวกับเทวดานางฟ้าก็จะมีการสวมใส่ลอมพอกให้เราเห็นกันเสมอการสวมใส่ลอมพอกของคนเขมรและก็เครื่องประดับต่างๆที่มาโพสต์โชว์อยู่ในโลกโซเชียลก็น่าจะมาจากความชื่นชอบในบทละครพรหมลิขิตการแต่งกายที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวของชุดไทยการสวมใส่ลอมพอกซึ่งเป็นเครื่องแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ของคนไทยมาตั้งแต่สมัยโบราณชาวเขมรเองก็มีลอมพอกที่เคยเป็นเมืองขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเรื่อยมาจนถึงในยุครัตนโกสินทร์ตอนต้นแม้ต่อมาจะไปอยู่ในอาณานิคมของฝรั่งเศสและได้เอกราชในภายหลังการที่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของไทยหลายร้อยปีก็ต้องได้รับอิทธิพลทางศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยซึ่งยังมีหลงเหลือแต่งกายของไทยไปแล้วก็นำไปสวมใส่เพื่อใช้ ประกอบในพระราชพิธีต่างๆของชาวเขมรแต่ลอมพอกของเขมรก็ไม่เหมือนลอมพอกของไทยซะทีเดียวลอมพอกของไทยด้านบนสุดจะไม่แหลมเหมือนของเขมรและก็จะมีรายละเอียดเครื่องประดับแตกต่างกันเพื่อนๆชาวไทยบางคนถึงกับให้ความเห็นว่าลอมพอกของเขมรนั้นมีส่วนคล้ายกับหัวกระเทียมสำหรับลอมพอกของเขมรนั้นเราเห็นกันชัดๆในพระราชพิธีพระบรมศพกษัตริย์เขมรเจ้านโรดมศรีหนุเมื่อปี
ลอม ของ
2556 และครั้งล่าสุดในเดือนธันวาคม 2564 เมื่อเกือบ 2 ปีที่แล้วนี่เองในพิธีถวายพระเพลิงศพของสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์ซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงของกัมพูชาซึ่งคนกัมพูชาก็ยังสวมลอมพอกแบบกัมพูชาซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะของตัวเองคล้ายหัวกระเทียมไม่เหมือนกับลอมพอกของไทยเข้าร่วมในพระราชพิธีทั้งสองครั้งดังกล่าวก็ถือเป็นพระราชพิธีที่ยิ่งใหญ่มีการถ่ายทอดพระราชพิธีมีการทำข่าวบันทึกเหตุการณ์ต่างๆผ่านสายตาผู้คนทั่วโลกมาแล้วทุกวันนี้เราก็จะเห็นลอมพอกแบบหัวกระเทียมของชาวเขมรปรากฏให้เราเห็นอยู่ในโลกโซเชียลเป็นหลักฐานที่สำคัญว่าลอมพอกของไทยและลอมพอกของเขมรนั้นไม่เหมือนกันมีความแตกต่างกันคนเขมรไม่สามารถจะมาเคลมลอมพอกของคนไทยได้การสวมใส่ลอมพอกของไทยของคนเขมรและการนำเอาตะปิ้งมาเป็นเครื่องประดับแขวนคอตะปิ้งหรือจะปิ้งหรือกระจับปิ้งที่คนเขมรเข้าใจว่าเป็นเครื่องประดับและนำมาแขวนคอนั้นเป็นของใช้ที่เอาไว้ใส่ปกปิดของสงวนของเด็กๆโดยเฉพาะเด็กผู้หญิงตะปิ้งก็ถือเป็นของใช้ในสมัยโบราณของผู้คนในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งก็ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียทางตอนใต้ประเทศไทยก็ได้รับอิทธิพลนี้ผ่านมาจากทางเกาะชวาและแหลมมาลายูการนำเอาตะปิ้งมาเป็นเครื่องประดับแขวนคอบางครั้งก็เอาไปคาดผมคาดหัวเป็นเรื่องที่คนเขมรเข้าใจผิดยังไม่มีความรู้ขาดความเข้าใจในเรื่องราววัฒนธรรมการแต่งกายด้วยชุดไทยและเมื่อนำมาถ่ายรูปเผยแพร่ในโลกโซเชียลและยังบอกอีกว่าลอมพอกที่สวมใส่เป็นศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายของชาวเขมรโบราณทั้งที่เมื่อปลายปี
ก็ถือ
2564 คนเขมรยังสวมใส่ลอมพอกที่คล้ายหัวกระเทียมในพิธีถวายพระเพลิงพระศพของสมเด็จกรมพระนโรดมรณฤทธิ์อยู่เลยก็เป็นเรื่องธรรมดาอีกที่คนไทยเห็นเข้าและก็จะต้องไปให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับชาวเขมรและแม้แต่ผู้คนทั่วโลกชาติอื่นๆที่มีความสนใจหรือความชื่นชอบในวัฒนธรรมการแต่งชุดไทยเกิดการเรียนรู้สร้างความเข้าใจในโลกโซเชียลก็จะได้ไม่เกิดการเข้าใจผิดมีความเข้าใจที่ถูกต้องไม่แต่งชุดไทยแบบพิลึกพิลึกประหลาดประหลาดนำตะปิ้งมาห้อยคอหรือสวมหัวบ้างเพื่อนๆพี่น้องชาวไทยของเราก็ช่วยกันเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมการแต่งกายการแต่งชุดไทยช่วยกันให้ข้อมูลพร้อมหลักฐานอ้างอิงก็ถือเป็นการช่วยลดอาการหลงวัฒนธรรมของชาวเขมรลงไปได้บ้างและล่าสุดชาวเขมรรายนี้ก็บล็อกคนไทยไม่ให้เข้าไปดูในเพจเขาได้แล้วนะครับชุดไทยที่ถูกถ่ายทอดผ่านละครพรหมลิขิตกลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่งถือว่าประสบความสำเร็จโดยเฉพาะประเทศข้างบ้านอย่างเขมรที่ชอบดูละครไทยเป็นอย่างมากและมักจะขอมามีส่วนร่วมในศิลปะวัฒนธรรมไทย ที่มีชื่อเสียงเสมอ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเพื่อนๆแล้วครับมีความคิดเห็นกับเรื่องราวในคลิปนี้ยังไงบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปฝากกดติดตามช่องสารพัดสารพันและช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามรับชมคลิปใหม่ๆของทางช่องสารพัดสารพันและก็ถือเป็นการให้กำลังใจกันด้วยนะครับหากมีข้อมูลคำพูดใดผิดพลาดไปกราบขออภัยมาณโอกาสนี้แล้วพบกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ